Creatine และ L-carnitine มันต่างกันตรงไหน เดี๋ยวคลิปนี้มาฟังกันดีกว่า เริ่มจาก Creatine ก่อน Creatine หน้าที่หลักๆของมันคือเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ โดยที่มันจะกักเก็บน้ำในเซลล์กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อดูโตและฟูขึ้น และทำให้ร่างกายซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น Creatine ทำให้เรามีแรงยกได้มากขึ้นและอึดขึ้น พูดกันง่ายๆเลยคือ Creatine มันช่วยทำให้กล้ามเนื้อโตแบบสายธรรมชาตินั่นแหละครับ ส่วน L-carnitine ตัวเอกของการลดไขมัน มันจะช่วยทำให้ร่างกายดึงกรดไขมันไปใช้เป็นพลังงานในการออกกำลังกายได้ดีขึ้น แนะนำให้กิน L-carnitine ก่อนออกกำลังกาย สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะนิยมกิน L-carnitine กันในช่วง cutting ทำหุ่น lean ส่วน Creatine เนี่ยก็กินได้ทุกช่วงเลยนะครับ สรุปก็คือ Creatine ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ส่วน L-carnitine ก็เป็นตัวช่วย burn แต่ถ้าคุณจะใช้ของทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็ออกกำลังกายด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ผลนะ ต้องการแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยครับ พิกัดสินค้าก็ตะกร้าซ้ายมือนี้ได้เลย หรือจะไปดูหน้าช่องก็ได้นะครับ ที่เป็นรูปตะกร้าตรงกลางนี้ ถ้าเกิดชอบความรู้ดีๆก็ฝากกด repost และกดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ bye.